จุดแรกนะครับที่ใครจะแปลงนะครับผมขอแนะนำนะครับ ตรงเดิมมันจะมีรูยึดใช่ไหมครับ ผมตัดออกมาแล้วผมก็หัน
And the feeling's worth it when we're getting down, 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 down. Everything you've said false, but here on the dance.
โอเคก็กราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง T N K Channel นะครับทุกคนก็วันนี้อยู่กับเจ้าเวฟ125นะครับ สมาชิกใหม่นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแปลงชุดสีนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นเวฟ100นะครับทุกคนก็มีคนขอมาเยอะมากนะครับ ทุกคนใน TikTok นะครับ ถ้าจะทำคลิปลง TikTok คงไม่ไหวนะครับทุกคนเพราะว่ามันแปลงยากนะคลิปอาจจะยาวนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนใน YouTube แบบสั้นๆเลยดีกว่านะครับ ดูคลิปนี้จบอาจทำเป็นนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่ครับเป็นตัวถังหน้านะครับ แปลงยากนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอแกะชุดสีแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ว่าแปลงหูยึดตรงไหนบ้างนะครับ เพราะว่าเพื่อให้คลิปมันสั้นลงนะครับ โอเค ไปกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ก็แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่ามีแปลงตรงไหนบ้างนะครับ จุดแรกนะครับ ที่ใครจะแปลงนะครับ ผมขอแนะนำนะครับ ให้แปลงบังโคลนหน้าก่อนนะครับ ทุกคนก็ ผมบังโคลนหน้าผมจะแปลงแบบเรียบง่ายนะครับ ผมจะยึดแค่ตรงนี้นะครับ ชิ้นดำตรงนี้เป็นของเวฟ125นะครับ ตรงนี้ของ125นะครับ รูตรงนี้จะใส่กันได้นะครับ ทุกคน แต่ว่าถ้าใครไม่อยากแปลงมากก็ซื้อเป็นแผงคอนะครับ เป็นของเวฟ100ยูบ็อกนะครับเขาว่ามันใส่กับ125ได้ ผมได้ยินแว่วๆมานะครับ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แต่ว่าผมจะยึดตรงนี้นะครับ คือรูตรงนี้มันน็อตขาดนะ ผมไม่ได้ทำนะครับ มันก็เลยทำไม่ทันนะครับ ทุกคนก็เลยได้ยึดแบบนี้ โอเคนะครับ จุดที่สองนะครับ ทุกคน หลังจากแปลงบังโคลนเสร็จนะครับ ให้มาดูบังแตนะครับ ทุกคน บังแตผมจะเปลี่ยนเป็นของเวฟ110 i ตัวแรกนะครับ ทุกคนมันจะยึดรูมันจะตรงกันกับของเวฟ125นะครับพอดีว่าผมมีเหลืออยู่นะครับ หรือใครไม่อยากเปลี่ยนใหม่ก็ตัดแล้วก็ทำรูใหม่นะครับ เอาอันเดิมตัดทำรูใหม่ได้นะครับ ทุกคนแต่ผมมีแล้ว ผมก็เลยตัดเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็เชื่อมนะครับ ทุกคนนี่ครับ อันนี้คือผมวางไม่สมบูรณ์นะครับ มันก็เลยมีรอยตัดนะครับอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ ทุกคน โอเคนะครับ จุดนี้คือแปลงไม่ยากนะครับ ทุกคนเดี๋ยวมาพูดถึงที่หลังเลยนะครับ มาดูจุดยึดบังลมนะครับ ทุกคนก็ตรงนี้เลยนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ คือรูกองอันเดิมนะครับ ไม่ต้องแต่งนะครับ ใส่กองเวฟ125ได้เลยนะครับ ส่วนตัวยึดตรงนี้ผมไม่ได้หามาเพิ่มนะครับ คือผมตัดอันเดิมที่อยู่ตรงนี้นะครับ ตัดแล้วก็เอามาใส่แทนตรงนี้นะครับ หันขึ้นนะครับ ทุกคนหันขึ้นนะครับ ก็เราต้องวางชุดสีก่อนนะครับ ทุกคนแล้วค่อยหาที่ยึดที่เหมาะสมนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ทุกคนก็ไม่ได้หามาเพิ่มนะครับ คือผมตัดนะครับ คืออันเดิมมันยาวครับ ตัดให้มันสั้นลงนะครับ ตัดให้มันสั้นลงนะครับ ส่วนโครงตรงนี้ผมก็ ตัดแต่งเพิ่มนะครับ เพราะว่าผมดามโครงใหม่นะครับ เพราะเจ้าโครงเวฟร้อยตัวเนี้ยคือมันยาวไงนะครับ ทุกคน แล้วถังมันสูงนะครับ ผมเลยโหลดถังลงมานะครับ ผมจะตัดโครงนะครับ นี่นะครับ ได้ตัดโครงนะครับ ใครที่ทำนะครับ ผมแนะนำให้ตัดตรงนี้เลยนะครับ ให้ย่นยาวลงมานี่อย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่า ตรงนี้ผมยังถือว่ามันสูงอยู่ ส่วนถังน้ำมันผมได้ทุบนะครับ ทุบเข้าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็เอาเหล็กที่เหลือนะครับ มาตัดมาต่อนะครับ ยึดถัง นะ ส่วนตรงนี้ยังเป็นโครงเดิมนะครับ ทุกคน แล้วเรามาดูใต้เบาะนะครับ ตัวนี้จะยึดกันตกได้นะครับ ผมทำให้ยึดกันตกได้ ตรงนี้ ผมจะ ตรงเดิมมันจะมีรูยึดใช่ไหมครับ ผมตัดออกมาแล้วผมก็หันขึ้นนะครับ ทุกคนนี่นะครับ ผมคือเราต้องวางชุดสีด้านหลังก่อนนะครับ วางชุดสีด้านหลังเราค่อยมาวางแผนตรงนี้นะครับ คือเราต้องใส่บังโคลนนะครับ ทุกคนบังโคลนก็คือผมดัดแปลงนะครับ นี่ครับมาดูน็อตข้างล่างนี่เลยนะครับ ก็มันจะมีรูน็อตใช่ไหมเราก็เจาะนะครับ ขันน็อต ส่วนตรงนี้ผมก็ได้ตัดนะครับ ตัดเล็กน้อยนะครับ ตัดให้ใส่ได้สูงที่สุดนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ไฟท้ายก็ ยึดไม่ยากนะครับ คือเราต้องวางชุดสีวางอะไรให้ครบก่อนนะครับ วางบังโคลนนะครับ แล้วก็วางไฟท้าย แล้วค่อยวางชุดสีด้านหลังนะครับ เบาะนะครับ เบาะก็ผมจะใช้เป็นบานพับแบบเรียบง่ายก่อนนะครับ ทุกคนคือ มันเป็นรุ่นแรกนะครับทำอาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เนาะเพราะว่า ผมก็รีบนิดนึงนะครับ แต่ว่าพอประกอบรวมๆแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับทุกคน ส่วนสวิงอาร์มนะครับ จะไม่ใช่ของเวฟร้อยนะครับ ทุกคน ผมจะใส่เป็นของซูซูกิเบสนะครับ เพราะว่ามีคนถามว่าทำไมรถมันเตี้ยจังนะครับ ใส่โช้คสูงเท่าไหร่ คือโช้คดูครับ โช้คสูงขนาดเท่าเดิมนะครับ ทุกคน แต่ว่า หูของสวิงอาร์มเนี่ยมันเยื่องออกมานะครับ มันยาวนะครับ โช้คมันจะเอียงๆนะครับ แล้วรถมันจะเตี้ยนะครับ และถ้าใครจะใส่สวิงอาร์มของซูซูกิเบสนะครับ คือเราต้องได้ย่นตรงนี้นะครับ นี่ครับไม่ใช่ย่นนะครับ ตัดหลบนะครับ ตัด คานนะครับ คานกลางนะครับ ตัดหลบให้มันมีจังหวะ ของโช้คนะครับ ส่วนชุดล้อหลังผมจะใช้เป็นของเวฟ110 i นะครับ ทุกคน ก็ สภาพรถคันนี้นะครับ คือมาแบบ มีเฉพาะโครงแล้วก็เครื่องแล้วก็เอกสารนะครับรถคันนี้มีเอกสารนะครับทุกคน สภาพก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่ถามเรื่อง U-Box นะครับ ผมใช้เป็น สังกะสีนะครับ สังกะสีไอ้อลูซิ่งอะนะครับ เอามาพับใส่นะครับ พับใส่ตามที่ช่องมันเหลือนะครับ พอได้เก็บของนะครับทุกคน เบาะได้มาจาก Lazada นะครับ ราคา300กว่าบาท ถือว่าโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูด้านชุดหน้านะครับ ชุดหน้านี่ ไม่ได้แปลงอะไรมากเลยนะครับ ใครที่มันโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ก็ผมไม่ได้ย่นแฮนด์นะครับ ใครที่ทำก็ย่นแฮนด์ได้นะครับ หรือใช้แฮนด์ของตรงรุ่นก็ได้นะครับ ข้างหน้าไม่ได้แปลงอะไรนะครับ แค่เจาะรูยึดเพิ่มนิดนึงนะครับ ก็ใส่ได้เลยนะครับ คือไม่ได้แปลงอะไรมากนะครับ ด้านชุดหน้านะครับ ก็ มีประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวมาแจกทรงกันดีกว่านะครับ ก็ทรงรถคันนี้ โช้คหน้านะครับโหลด ผมตัดสปริงนะครับ เป็นโช้คเวฟ110 i ตัดลง2นิ้วนะครับ แล้วก็ขอบล้อ 1.2 นะครับไอ้1.4 นะครับ ยางก็ เบอร์เท่าไหร่อะ ยาง50/85นะครับ ยางหลังเบอร์200นะครับทุกคน ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลืมอีกจุดหนึ่งนะครับทุกคนคือแปลงพักเท้านะครับ พักเท้าผมใส่เวฟ125นะครับ นี่เลย นะครับ วิธีการแปลงผมก็จะตัดหูเดิมนะครับ ทุกคน แล้วก็ขยับนิดนึงนะครับ เพราะว่าของเวฟ125เนี่ยมันจะยาวนะครับ อยู่ที่แล้วแต่ใครนะครับ ว่าจะขยับให้มันกระดกขึ้นไหมหรือให้มันเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าผมขยับให้ผมทำให้มันเท่าเดิม แต่ถ้าให้ผมแนะนำคือให้มันกระดกขึ้นนิดนึงนะครับ พักเท้านะครับ มันถึงจะสวยนะ ส่วนขาเบรกอะไรก็ใส่กันได้หมดนะครับ ทุกคน ด้านชุดไฟก็มีแค่3เส้นนะครับ คือรถคันนี้ไม่มีชุดไฟนะ ผมก็เลยเดินเป็นชุดไฟย่อนะครับ ไม่ค่อยสวยหรอก มีแค่3เส้นนะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ ปั๊มเบรกก็ จะเป็นของเรียบร้อย10i นะครับทุกคน บนล่างเลยเบรกดีครับ จานดิส90 บาทนะครับ ถูกมาก <laughs> ถูกขนาดนี้ยังเอาไปขี่ไปภูทับเบิกนะ เรือนไม้ยังไม่มีนะครับ เพราะว่า ประหยัดงบนะครับ ก็ มีประมาณนี้ครับทุกคนขั้นตอนการแปลงนะครับ หรือใครที่ ไม่เข้าใจนะครับ ก็ทักแชทเข้ามาสอบถามผมได้เลยนะครับ ว่า ต้องแปลงจุดไหนหรือยังไงบ้างนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ เอ้ยเดี๋ยวยังบอกไม่หมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูกุญแจกันเลยนะครับ ทุกคน นี่ครับ รูกุญแจผมจะใช้เป็นเหล็กรูนะครับ ยึดแบบนี้นะครับ ตัดตรงเนี้ยมันจะถอดได้ใช่ไหม ผมเอาเทปกาวนะครับ พันแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ อันนี้คือไม่สามารถล็อกคอได้นะครับ แค่เปิดปิดสวิตช์ได้นะครับ การล็อกคอเราต้องไปใช้วิธีอื่นนะครับ เพราะว่าเดิมมันสูงมากนะครับ นี่ มันสูงแบบทำไม่ได้เลยนะครับ ก็ น่าจะมีแค่นี้นะครับหรือใครไม่เข้าใจตรงไหนก็ ทักแชทเข้ามาสอบถามผมได้นะครับ กับเจ้าเวฟ125ผม โอเคนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็ผมประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า มันสนิทไหมนะครับ ทุกคนโอเคนะครับมือกล้องซูมเข้ามาเลยนะครับ ก็มาดูด้าน ชุดหน้านะครับ ทุกคนนี่ จะเห็นว่ามันมีรอยปาดนะครับ เพราะว่า ผม ไปวางบังโคลนที่หลังนะครับ คือจุดผิดพลาดจุดที่หนึ่งนะครับ คือใครทำให้แนะนำวางบังโคลนก่อนแล้วค่อยมาวางตรงนี้นะครับ ทุกคนโอเคนะครับ มาดูอีกนะครับ ตรงนี้คือ ชุดสีมันโค้งนะครับ มันก็เลยไม่สนิทนะครับ แล้วมันก็ติดโครงนะครับ แนะนำให้ขยับให้สูงขึ้นกว่านี้นิดนึงนะครับ แต่ถ้า ใครที่ไม่มีอคติก็ รวมๆก็ถือว่าสวยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับทุกคนผมจะขยับให้มันชิดกับเครื่องที่สุดนะครับ เพราะว่า ผมเน้นแบบว่าให้มันดูเหมือนกับว่าเป็นเครื่อง125นะครับ โอเค ด้านชุดหลังนะครับ ตรงนี้ก็มีติดบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่รวมๆก็โอเค ส่วนบังโคลนนะครับ ก็อาจจะโผล่บ้างนะครับ เพราะว่า ด้านตัวโครงอย่างที่ว่าครับถังมันสูงนะครับ ถ้าเราย่นลงมาอีกก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวถังมันโผล่นะครับ มันก็เลยต้องเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนี่ครับ ดูด้านชุดท้ายนะครับ ก็ยึดน็อตได้นะครับ ยึดกันตกเดิมได้นะครับ รูอาจไม่ตรงต้องขยับนิดนึงนะครับ โอเค นี่ ก็ รวมๆถือว่าสนิทครับ ด้านเบาะก็ มองไกลๆก็ถือว่าเป็นมองใกล้ๆก็ถือว่าเป็นเวฟ125อยู่นะ ถ้าผมไม่เฉลยบางคนเขาก็ไม่รู้นะครับ ว่าเป็นเวฟ100นะครับ ทุกคน โอเค สภาพรวมๆนะครับ ให้มีกล้องถ่ายเลย พร้อมมันก็ได้ โอเคนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ ก็ได้สอนแปลงไปแล้วนะครับ หรือใครที่ไม่เข้าใจนะครับ ก็ทัก เฟซมาสอบถามได้เลยนะครับ หรือคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมไปตอบนะครับ ว่ามีตรงไหนที่ไม่เข้าใจนะครับ หรือใครทำแล้วแต่ที่ตรงนี้ไม่ได้ก็ค่อยทักมาก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อยากให้ผมรีวิวหรือทำอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับโอเค ทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ